อืม
รู้จักเหรอพี่
อยากไปเที่ยวเชียงใหม่มาสี่ห้าครั้งอะ
พี่ไปทางไหน
ในเมืองอะริมมาอะ ทั่วไปแล้วก็
ถึงผมนิมมานอ่ะ
ฮะ
ติดน้องเอง เอาเลยไหมพี่
เออ
อืม นี่ชีสมันเนี่ย
ให้บิ๊กไบค์
ไม่เหรอเหมือนกันเหรอ
อืม ใช่
ใครเอาชีสเหมือนผมบ้าง แกให้เอาชีสเปล่า คนครึ่งไหม แม็ก ไส้กรอกชีสคนครึ่งไหม
พี่นั่นไปแล้วพี่เอาไส้กรอก บูชชื่อ
พี่แมวไหม คนครึ่ง
ไม่น่าไหว มาไว้ก่อนเลย ใช่
กินข้าวเปล่า เอาปะล่ะ เออเนี่ย
ร้อนยัง
ร้อนตั้งแต่ใส่ละ
ร้อนอย่าง
เดี๋ยวให้
เนี่ยเป็นไงล่ะ
เหมือนน้ำมนต์ไม่ได้มอง
เอาบูชชื่อเท่าไหร่ดีหรอ
กินอะไรกันอ่ะ
เขียวหวานเขียวหวาน
เป็นไงบ้างอ่ะเสีย
โอเคดีปะ
เดี๋ยว มันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เสร็จกันเลยอ่ะ
อืม จันเพิ่งอาบน้ำ
อืม ตื่นสายนะ
อืม
ทั้งนี้ ทั้งตรงนี้ที่กินเนี่ยอืม เร็ว
อะไรพี่ อีอะ
หืม
นั่งกินเหรอ อยู่ไปสวนวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เคยกินเลยลุยสวน
น้องก็ไม่เคยกิน
ต้องลอง
ผู้หญิงแต่งหน้าอยู่ รีบๆนะครับ จะหมดเวลา
เดี๋ยวครั้งแรกเลยนะ
เอ่อ acting
ติ้งเหรอ วงเงาะอ่ะ
อืม ตอนนั้นมา acting มีอาทิตย์ละครั้งเอง
ใช่เหรอสามวัน
ใช่เหรอ
ใช่
ไหมเหรอ ครูบอกอ่ะ เราได้เจอกันแค่สามวันเองนะลูกเนี่ย
ก็สามวันนะสามเดือน
เออเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อืมกลิ่นมันแบบใช่อ่ะ แต่ไม่ยังไม่กล้ากินตอนนี้ ร้อน
กินไปก่อนเนี่ยได้กินก็
มันก็ไม่ได้ขวดพอดีไม่ใช่เหรอมันก็มีขวดที่ไม่มีชื่อนี่
ไม่เป็นไรเขาก็แค่เติมน้ำเข้าไป
แล้วเราหาแล้วแล้วเรามองไม่เห็นเราก็เลยงง
เอาไข่มาสักหน่อย
เปิดเลยก็หยุดเอง
ต้องดูดิ
มันต้องประมาณนี้ เฮ้ยเอาแก้วใส่เข้าได้เหรอ
ได้
ชัวร์
ได้
ชัวร์นะ
ระเบิดแก้ว เรียบร้อย
Oh, every time I close my eyes, I see
ไม่ต้องใช้คำว่าลาพูดให้ฟัง เธอทำให้ฉันรู้ ความหมาย คำว่ารัก
พี่ภูมิสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดเท่านั้น เธอแค่เธอเคียงข้างฉัน ดีกว่าไหน ร้อนร้อน ไข่แล้ว
เออเออ
อย่าง
อืม
ที่เธอ ทำให้ฉันนั้นคือคำ อธิบาย คิว
ผู้หญิงแต่งหน้า
อันนี้นี่ที่แบบว่าอยู่ในป่าแล้วชอบดึงเข้าป่า
อะไรวะ
Butcher ไม่เล่น .a ดีนะ
เออไม่ได้เล่นไม่ใช่
อันนี้ไงที่มันชอบอยู่ในป่าแล้วก็ใช้ตะขอดึงเข้าป่าไปแล้วก็กดพิษใส่
ความความทรงจำไม่ดีเท่าไหร่กับ .a
Butcher ไง
ไม่เคยไปนั่งนั่งเล่นคือจะเริ่มเล่นพี่ครับสอนผมเล่นหน่อยครับเจ้าของร้านผู้หญิงเจ้าของร้านสอนนะพี่ครับสอนผมเล่นหน่อยครับ
อ่า อืม อืม
ขออ้าน้อยอย่างนี้นะ คือคือเล่นเองเนี่ยคือเข้าใจไหมคือคนเล่นเองแล้วเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเขาก็
อืมอร่อย
ชึบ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 อ่ะชึบจะเล่นจนจบเกมอ่ะไม่ได้คือไม่ได้สอน
ไข่ลวกเหรอไข่ลวกเหรอ
คือเขาก็พูดแบบที่เขารู้อ่ะแล้วเราคือยังไม่รู้ว่าคืออะไรยังไงคือโอ้โห ไม่เล่น
ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันโดดเอ
เล่นเพราะไม่ ไม่อยากเล่นเพราะพี่ผู้หญิงคนนั้นแหละ เล่นเนี่ยจะจบเกมโอ้ไม่มีเดี๋ยว
สรุปใครเล่นกันแน่
พี่ครับผมให้พี่สอน
ได้
ไม่ได้พี่เล่นครับ นี่ของใครอ่ะ
ของแม็กกี้
จะบอก
แต่เป็นน้ำแข็ง
ผมจะไม่ลดน้ำหนักหรอก เมื่อพี่จะมา
เออจนกว่าเฟอร์บี้จะมา
ผมจะไม่มีทำไง
หนุ่ยมันก็ยังไม่ลดไง
จะไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไรคุณเห็นแต่เธอมาที่วันนั้น
เรื่องนินทาเอ็มด้วย
เราพูดตรงกันไง นี่ครับข้าวผัด
ว่าเอ็มร้องเพลงเพราะมาก
พี่ภูมินี่ของพี่ปะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอเค
สุดยัง
เฟอร์บี้มายังอ่ะ
เห็นอะไร
เพลงเมื่อวานอ่ะ ให้พี่บูล
ใช่เหรอ ไม่ได้ฟังอ่ะ
ต้องลองฟังนะน้อง
พลาดละ
พี่ฟังทีพี่ขนลุกเลย
ปวดขี้ฮะ
เพี้ยน
บ้า
นั่งอยู่ตรงนี้
พูดไม่เพราะ
พูดอะไรยังไง เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คือคือยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ปวดอะไรเมื่อกี้พูดว่าปวดอะไร
ไอปอนพูดไอปอนพูดมั้ง เอ็มปอนพูดมั้งเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรล่ะ
ปวดอะไรปวดอะไร อืม
งงอ่ะงงอ่ะ
อ้าวทำไมมีชื่อหมดเลยอ่ะ
ทุกคนมานั่งกันตรงนี้นะครับ
มันเขาบอก
มันต้อง ซ้ายและขวาและซ้ายและขวาอย่างนี้
แยกกันไหมเหรอ
วันนี้วันนี้เนี่ย
ไม่
เขาบอกให้แยก
ผมไม่ทำ
อ่าพูดอะไรครับสิบดีใช่ไหม
ไปเลยครับไม่ไหวแล้ว
ผมว่าผมไม่ทำเลย
แขนลา แขน
โหตูดโผล่อะ
โห
ไปเลยสิบทีเนาะ
เออว่ะ
ฮะยี่สิบ
อ้าว
สิบก็พอ มากันหนักกว่าแล้ว น้องไม่รู้หรอก
เมื่อวานหนัก
หลายช็อตเลย
โอ้โหเนี่ย
หลายช็อตคืออะไรวะ
จิ้มนี่คือเจ็บเลยนะ
เมื่อวานไง
อุ้ยอย่า
จิ้มนี่คือเจ็บมากเลย
โอ้ย เวอร์เวอร์เวอร์
เจ็บจริงๆ
overacting อย่าโดนอ่ะคืออย่าโดนเลยทั้งตัวตอนเนี้ยโดยเฉพาะน่องนะ
แล้วน้องไม่เจ็บ
น่องน่องคิวนิดหน่อย
จริงเหรอ
น่องน่องนี่ไม่
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยเว้ย
แต่เวลาเดิมจะปวดปวดหน่อย
ทำไมอ่ะหรือว่า
แต่ตรง
มันโอ๊ย เจ็บ
ไม่อกไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บเลย
เจ็บ
เจ็บตรง
ไม่ผมเจ็บมากเพราะเมื่อวานวิดพื้นแบบไอ้นั่นด้วยไง เอาขาไปข้างบนแล้ววิดต้องสี่เซตอ่ะ
ตอนไหน
ตอนอยู่ห้องน้ำตอนเช้าอ่ะ ใคร
ไอ้
ดูกางเกงเนี่ยอ่า
โอ้
ใส่แล้วเป็นไง <laughs> แต่จะพูดเลย
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตจากไหนครับช็อกโกแลตมาจากไหนครับ
ช็อกโกแลตมาจากเทือกเขาอันดามันนะฮะ
เออ
หืม เทือกเขาอันดามัน
เป็นยังไง
มันเป็นทะเลหรือเปล่าแต่มัน
ยุ่งเลยครับ
เอ้
เฮ้ย
ย
ดีเลยนะ
มาถึงก็ดี
จับจับกุ้งยัดปากโอยา